พูดจากใจเหรอ
ก็
ตั้งใจไหมเหรอตั้งใจจะ ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านไหม ตั้งใจทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็ทำได้ถ้าหนูตั้งใจแน่วแน่ ต่อหน้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเยสงฆ์ หนูตั้งใจก็จะเกิดประโยชน์ทำชีวิตที่เหลือเนี่ยจนกว่าจะสิ้นอายุขัยมันหมอเขาเนี่ย ก็ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ประโยชน์ตนก็คือฟังตั้งใจพัฒนาธรรม และจิตใจตัวเองให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ แล้ว ก็พูดธรรมออกจากใจ ไม่ได้พูดออกจากความจำที่หลอกลวงคนอื่น เราปฏิบัติได้อย่างไงก็สอนเขาอย่างนั้น เมื่อเราสอนเขาไปอย่างไงเราก็ต้องรับผิดชอบในคำสอนแล้วเราก็ต้องปฏิบัติให้ได้อย่างที่เราสอน เมื่อใจเรายังไม่เป็นอย่างที่สอนที่เราสอนไปแล้วเราก็ต้องเร่งปฏิบัติตัวเราให้ได้อย่างที่สอน สอนอย่างไรก็ปฏิบัติให้ได้อย่างนั้นปฏิบัติได้ยังไงก็สอนเขาอย่างนั้นไม่ได้ตายไหมตั้งใจแน่วแน่ได้ไหมลง
ไม่ได้หมายความว่า
ไม่ว่าต้องโกนหัวบวชชีเดี๋ยวนี้ใช่ไหม หนูก็จะเดินทางโลกธรรมดานั่นหรอกแต่ไม่ได้ตั้งใจหนูจะตั้งใจไว้ได้แน่ในใจทุกอย่างมันก็จะเป็นไปเอง ตั้งใจไว้ ชีวิตที่เหลือเนี่ยเราก็ทำงานไปเราตามปกติหรอก แต่ชีวิตที่เหลือเนี่ยจะทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ตั้งใจอยากจะ ฝึกอบรมจิตใจของตัวเองค่ะ
ดีแล้วลูก ฝึกฝนจิตใจตัวเองนะให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ แล้วก็ชี้แจง ช่วยเหลือผู้อื่น ผู้ทำออกมาจากใจอธิษฐานจิตออกมาจากใจปรารถนาให้ดวงจิตวิญญาณทุกดวง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ดีไม่ใช่มนุษย์ก็ดีเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคมนุษย์คนทัน สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใดโลกธาตุใดไม่ว่าอยู่ใกล้หรือไกลเพียงใดขอให้ได้รู้ธรรมเห็นธรรม ที่ผ่านจาก พระทัยบริสุทธิ์พุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสาวก จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผ่านจากใจบริสุทธิ์ของเราไปยังโดยจิตวิญญาณทุกดวงเป็นการถ่ายทอดธรรมจากจิตสู่จิต ให้ได้โดยจิตวิญญาณทุกดวงให้มีโอกาสพ้นจากทุกข์ อันไหนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นความเห็นผิดเป็นอวิชชาความโง่ความไม่รู้ ก็ให้เป็นสัมมาทิฏฐิ ดับมิจฉาทิฏฐิดับอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานสังโยชน์ทั้งหมดโดยถาวรสิ้นเชิงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ นี่ก็เรียกว่ามีชีวิตอยู่ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านโดยสมบูรณ์บริบูรณ์นับแต่นี้เป็นต้นไปหนูก็จะไม่เป็นคนที่ ไม่ว่าจะอยู่ในทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนดื่มกินไปไหนมาไหนจะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว จะมีผู้คอยช่วยเหลือคอยคุ้มครองดูแลรักษาตลอดขอให้หนูจง มีกายวาจาใจอยู่ในอริยมรรคเป็นสัมมาหมด สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมา สังกัปปะ สัมมาสังกัปโปความดำริชอบความคิดเนี่ยความคิดชอบสัมมาวาจาการพูดชอบสัมมา กัมมันโตการกระทำชอบสัมมาชีโวดำเนินชีวิตชอบ ประกอบอาชีพชอบดำเนินชีวิตชอบ แล้วก็สัมมาวายาโมมีความเพียรชอบสัมมาสติมีสติชอบ สัมมาสมาธิมีสมาธิชอบ มรรคแปด เป็นกิริยาจิตที่หนูจะต้องปฏิบัติตลอดเวลาตลอดเวลาทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเข้าห้องน้ำดื่มกินเดินทางไปไหนมาไหนก็เดินทางอยู่ในกายวาจาใจให้เป็นอริยมรรคมีองค์แปดคือ ชอบทั้งหมดเป็นสัมมาทั้งหมด สุดท้ายก็เป็นมรรคเก้ามรรค10ก็เป็นสัมมาญาณสัมมาวิมุตติจนรู้แจ้งแก่ใจว่าหลุดพ้นแล้ว จาก อวิชชาตัณหาอุปทาน กิเลสหรือความยึดมั่นถือมั่นใดๆทั้งมวลเพราะเห็นว่าทุกสรรพสิ่งไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้
ขอบคุณค่ะ
สาธุ อ้าวคนอื่นว่าไงเมื่อกี้ถือไมค์ว่าจะถามอะไรมีอะไรถามไหม แม่หรือแม่จะมีอะไรพูดก่อนไหมแม่ ของหยก
กราบ หลวงตาค่ะ ก็ดีใจ ที่ ได้มากราบหลวงตา แล้วก็พาลูกมาด้วย และให้ลูกได้ฝากเป็นศิษย์ของหลวงตา ก็เป็นบุญอันสูงสุด ที่ ตั้งใจอยู่ ก็ดีใจ ที่ ลูกเดิน ทางมรรค ก็อยากให้เขาได้สมดังความเป้าหมาย นี่เป็นความ คิดตั้งแต่ ลูกอยู่ในท้อง ก็ได้สมความปรารถนา กราบขอบพระคุณหลวงตาเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
สาธุ ไม่มีอะไรประเสริฐเท่ากับ แม่ได้เห็นแม่กับพ่อได้เห็นลูกเป็นธรรม ลูกได้เห็นพ่อกับแม่เป็นธรรมนะการตอบแทนคุณของบิดามารดา ไม่มีอะไรประเสริฐเท่ากับ ได้ให้พ่อแม่ได้พบธรรมเห็นธรรมได้บรรลุธรรม เนี่ยถ้าหมอตัวจริงก็ได้ทำหน้าที่นี้โดยสมบูรณ์ ทั้งเรา อรุณีกับลูกสาวลูกหยกก็ ต่างคนต่างก็มีความปรารถนาดีแต่อยากให้ลูกเป็นธรรมได้อยู่ในท้อง ลูกเขาก็มีบุญวาสนา มาก่อน ก็ ความปรารถนาก็จะสมหวัง ได้นะ นั้นถ้าไม่ทอดทิ้งธรรมไม่ทอดทิ้งความเพียรด้วยสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรมีฤทธิปะลายแก่ใจเกรงกลัวต่อบาป มีขันติอดทนอดกลั้นข่มใจระงับยับยั้งชั่งใจไม่ให้ไหลไปตามกิเลสก็จะ สมปรารถนาได้นะ ขอให้สมหวังสมปรารถนาจ้ะ พ่อกับแม่จุงจิงอยากพูดอะไรไหมน้องสาวว่าไง
พ่อกราบขอบพระคุณหลวงตามากที่เมตตาให้ หมอจุงจิงได้ส่ง ครับขอบคุณหลวงตามากครับ
สาธุสาธุ ใคร ไม่มีใครสงสัยว่าหมอแล้วหมอจุงจิงพูดอะไรไว้บ้างบอกเลยสมปรารถนาทุกประการ เอาวะ พูดได้ไหม ไอ้แม่พูด <laughs> แม่หมอจริง หมอจุงจิง ปรารถนาอะไรไปบ้างแล้วสมปรารถนาพ่อพูดเมื่อกี้นี้
สิ่งที่หญิงปรารถนาก็คือว่า ก็คือ ตอนแรกเขากะไว้ว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกแม่ว่าถ้าเกิด เขาแบบว่าโดยปกติการทำงานนะคะเขาก็บอกแค่ว่าถ้าเกิดบั้นปลายของชีวิตหมายถึงว่าสักประมาณสัก50อะไรแบบนี้ค่ะหลวงตาเขาก็จะหยุดบทบาทของการเป็นหมอแล้วก็จะขอบวชตลอดชีวิต อันที่หนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็พอเขาเริ่มไม่สบาย เนี่ยเขาก็จะมีความตั้งใจว่าพอรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าระยะของ มะเร็งเนี่ยจะอยู่ได้ก็ไม่เกิน40เดือนค่ะถ้าตามขั้นตอนตามวิชาการนะคะแล้วก็เขาก็คิดว่าตัวเองก็ยังไม่ได้บวช เขาก็พยายามที่จะทำยังไงถึงให้บวชได้อะค่ะแล้วก็เพราะว่าช่วงที่การรักษาช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ทำให้มันเหมือนกับมีอะไรดลใจแม้กระทั่งว่าหมอที่ทำการรักษาเองเนี่ยก็จะ ตามใจคุณหมอจุ๋มถิงทุกอย่างสนับสนุนทั้งเวลา ทุกอย่างเลยที่จะกะว่าให้จุ๋มจิงได้ไปสามารถที่จะบวชได้ช่วงไหนบ้างแม้จะ กระทั่งเป็นระยะสั้น แล้วก็จุ๋มจิงก็ได้ตามความปรารถนาแล้วทีนี้พอเกิดจุ๋มจิงก็บอกว่า อันที่ตอนช่วงหลังเนี่ยก็คือว่า อยากจะมากราบหลวงตา ก็ได้มาตา
ก็ได้มาบวชชีนะก็ตรงได้มาบวชชีที่นี่สมปรารถนาเนาะ
ค่ะ สมปรารถนาแล้วก็คือว่าเมื่อไหร่ที่ นึกถึงหลวงตาค่ะก็อยากจะมาทั้งที่บางครั้งเนี่ยถ้าดูแล้วมันก็คือถ้าดูตามสภาพร่างกายค่ะจะมาไม่ได้เหมือนหมอก็เขาก็จะไม่วางใจว่าถ้ามาแล้วมันจะเสี่ยงต่ออะไรบ้างอะค่ะ เสี่ยงต่อการติดเชื้อเสี่ยงต่ออะไรค่ะแต่จุ๋มจิ๋งก็บอกว่าเดี๋ยวได้ไปแน่นอนก็จะบอกแบบนั้นเลยทุกครั้งเลยค่ะหลวงตาก็บอกว่าได้ไปแน่แม่ทั้งที่ออกซิเจนก็มีให้อยู่เขาก็บอกว่าเขาต้องมาได้แน่แล้วก็หมอก็ยังบอกว่า ครั้งหลังเนี่ยเขาก็บอกว่า ตอนที่จะมากราบองค์ขาวอะค่ะพระพุทธเจ้าองค์ขาวค่ะเขาก็บอกแม่ว่าเขาอธิษฐานจิตว่าให้เขามีพลังสามารถที่จะมาได้ แล้วก็วันนั้นเนี่ยคุณหมอก็ได้บอกว่าเขาให้ออกซิเจนด้วยวิธีที่ไม่ใช่เป็นสายแค่สายธรรมดาค่ะแต่เขาให้ด้วยไฮโฟก็คือว่าออกซิเจนที่มีจำนวน เยอะมากต้องใช้กับโรงพยาบาลเท่านั้น ตรงนี้เนี่ยถ้าหมอก็ต่อรองกับเขาว่าถ้าเกิดว่าจุงจิงสามารถใช้ออกซิเจนแบบสายที่พาไปไหนได้หมอจะอนุญาตแต่แปลกมากหมายถึงว่าเช้านั้นที่ก็คือเขาก่อนจะมา1วันเขาก็โชว์ให้หมอเห็นได้เลยว่าเขาสามารถออฟหยุดได้แล้วก็ใช้สายธรรมดาได้1วันก็หมออนุญาตให้มาค่ะแต่ทีนี้พอว่าเขามาสามารถเข้ามาแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับว่ามีพลังที่จะมานั่งฟังหลวงตาสามารถนั่งฟังหลวงตา ได้3ชั่วโมงใช่ไหมคะ2วันเข้ามา3วัน2คืนทำแบบเยี่ยมบ้าน แล้วก็พอวันที่3มันเหมือนพลังเขาหมดเลยค่ะหลังจากที่ได้สมความปรารถนาแล้วเนี่ยเขาจะทรุดในทันทีมีเลือดออกทางสายเลือดออก หลายทางมากแล้วก็กว่าจะถึงกลับถึงโรงพยาบาลวันนั้นเนี่ยก็แบบทุลักทุเลมากแต่ว่าก็กลับได้ทันเพราะว่าแม่เนี่ยจำวันที่หลวงตาที่แกลเลอรี่อะค่ะหลวงตาบอกว่าท่านนึกถึงหลวงตาเมื่อไหร่ให้นึกถึงหลวงตาถ้ามีอะไรที่ร้อนแบบรู้สึกว่าไม่สงบอะค่ะแม่ก็บอกว่าขอ ให้บารมีของหลวงตาค่ะช่วยจุงจิงด้วยที่จะให้ไปถึงโรงพยาบาลจุฬาได้ทันได้อย่าให้ลูกเป็นอะไรในรถนะคะตอนนั้นเครียดมาก แล้วก็พอดีว่า มันเหมือนกับว่า เปิดทางไปเหมือนกับว่ารถไม่ติดเลยค่ะจากบ้านจากทอสคาน่าบ้านน้องอิกน้องซันนะคะกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลจุฬาใช้เวลาแค่2ชั่วโมงแล้วก็ทางที่ไปมันเหมือนกับว่าทางไหนที่มันเหมือนถ้าคิดว่ารถมันน่าจะติดหรืออะไรเนี่ยมันเหมือนกำลังดูป้ายว่าเดี๋ยวจะต้องลงลาดพร้าวด้วยความเคยชินปรากฏว่ามันเหมือนกับมีรถบัสเนี่ยมาบังป้ายไม่ให้เห็นเพื่อไม่ให้ลงทางนั้นแล้วก็ ตรงมาเรื่อยๆไปลงดินแดงก็คือใกล้โรงพยาบาลจุฬาซึ่งเราไม่ชินทางนั้นค่ะ ก็สามารถลงได้แล้วก็ไปได้ทันเวลาแล้วก็เมื่อเวลาที่จุงจิงเขารู้สึกว่า เขาแบบรู้สึกว่าสังขารเขามันแบบน่าเวทนามากแล้วอะไรแบบนี้ค่ะหลวงตาเขาก็จะบอกแม่ว่า เขาอยากคือมันเหมือนกับเขาอยากยุติการรักษาค่ะแล้วก็อยากจะมาอยู่ที่นี่แล้วก็มาตายกับหลวงตา อันนั้นนะคะแล้วก็ที ก็คุณแม่ก็ได้พา แต่เขาก็ได้สมความปรารถนาตรงที่ว่าวันที่เขาเนี่ย มีอาการหนักมากแล้วก็ได้รับความเมตตาจากหลวงตาที่จะไปได้ทันเวลาเพราะแม่คิดว่าถ้าเกิดวันจันทร์ก็คงจะไม่มีโอกาสแล้วก็ก่อนที่เขาจะเสียคืนนั้นหลังจากหลวงตากลับแล้วเนี่ยแม่กับพ่อก็อยู่ด้วยกันตลอดก็คือคิดว่าเขาน่าจะไม่เกินคืนนั้นค่ะก็นั่งเฝ้าแล้วก็ได้เห็นจิตลูกครั้งสุดท้ายค่ะหลวงตาเพราะว่า พอสักตอนตีสองกว่าค่ะแล้วก็พอพยาบาลเข้ามาวัดความดันมันเริ่มน้อยต่ำลงแทบจะวัดไม่ได้แม่กับพ่อก็จับมือคนละข้างแล้วก็พุทโธให้ลูกตลอดก็ได้เห็น จังหวะที่ลูกไปสองเงือกสุดท้ายที่มันเบามากแล้วก็แบบไปแบบไม่ได้แบบว่าเหมือนคนหลับเลยค่ะแล้วก็ค่ะก็ได้เห็นสุดท้ายของเขาแล้วก็ได้ส่งให้เขาด้วยพุทโธทั้งสองค่ะแม่ก็กับพ่อก็พูดพุทโธให้ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอหลังจาก ก็คิดว่า จะเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจุงจิงบอกว่าอยากอยู่ที่นี่คือไม่ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่เนี่ยบั้นปลายก็คือว่าถ้าเขามีชีวิตเขาก็จะอยู่ที่นี่อยู่แล้วค่ะก็เลยคิดว่าขอ
อยู่ที่พุทธธรรมอยู่ที่พุทธธรรมอาจารย์ปัจจคีรีนี่เนาะ
ค่ะแล้วก็เลยกราบ ปรึกษาหลวงตาว่าถ้าเป็นไปได้ไหมที่จะให้จุงจิงได้ฝากร่างสุดท้ายไว้ที่นี่อะค่ะก็ หลวงตาก็อนุญาตแล้วก็แม่ก็รู้สึกกับพ่อก็ปลื้มปิติมากนะคะก็คิดว่าก็คือไม่ว่าลูกจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตสุดท้ายลูกก็อยู่ที่นี่ค่ะแล้วก็พ่อแม่คิดว่าถ้าเกิดว่าเรา ก็ได้มาที่นี่บ่อยๆอะค่ะค่ะ
สาธุสาธุ ก็ทุกคนเนี่ย เกิดมาแล้วมันก็เหมือนกับ ไฟเทียนทุกจุดแล้วทุกดวง เมื่อจุดแล้วก็ต้องมีวันดับ ไม่ช้าก็ต้องเร็ว เพียงแต่ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย ไฟเทียนแห่งสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรหิริโอตตัปปะขันติ แสงสว่างแห่งปัญญาเนี่ย มันจะช่วยเหลือตัวเองและ ให้ประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่นหรือไม่ หรือมันเผาทิ้งไปเฉยๆจนดับไป ไฟเทียนทุกเล่มหรือชีวิตทุกชีวิต ย่อมดับไป ตามกาลเวลา ด้วยอำนาจของอนิจจังทุกขังอนัตตา กฎของความไม่เที่ยง เพราะฉะนั้น กฎของไตรลักษณ์ เพียงแต่ว่าใครมีชีวิตอยู่แล้วจะทำประโยชน์ตน และประโยชน์ท่าน เท่านั้นเนี่ย หรือว่า ปล่อยให้กาลเวลามันเผาลนให้เป็นความทุกข์เศร้าหมองจนตาย ตายแล้วไปทุกข์ในภพชาติต่อๆไปอีก เรียกว่ามีความเป็นอยู่ด้วยเป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรี อย่างน่าเสียดาย ที่พระเจ้าตรัสว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ยากที่สุดในโลก เกิดมาแล้วได้ฟังพระธรรมคำสอนก็ยากที่สุดในโลก มีพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นเลิศ ชี้แนะ ในพระธรรมคำสอนให้พ้นทุกข์ก็ยากที่สุดในโลก หมอจุงจิงก็ได้ครบทุกประการเหมือนกับพวกเราทุกคนแล้วเขาก็ ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านจนถึงที่สุด พวกเราก็ควรจะเอาเยี่ยงอย่างไม่ใช่ว่า มีความเป็นอยู่เป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรีไป สิ่งที่ได้ยากที่สุด การเป็นมนุษย์ได้ยากที่สุดการได้ฟังพระธรรมยากที่สุด การได้มี พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นกัลยาณมิตรเลิศก็ยากที่สุดในโลกหมดเลย แต่เราเนี่ยได้ทำลาย มันย่อยยับไป ด้วยกิเลสตัณหาวิชาด้วยความประมาท ตามใจกิเลสไปวันๆหนึ่งหรือเปล่าล่ะ ถ้าเราเป็นเช่นนั้นมันก็เรียกว่าเป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรี ได้ชื่อว่ามีความเป็นอยู่ด้วยความประมาท จมอยู่ในท่ามกลางทุกข์ในโลกนี้และโลกหน้าในโลกทั้งสอง เธอเป็นผู้ที่ประมาทมาก เนี่ยประมาทมาก งั้นพวกเรายังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ถึงแก่ความตาย ทรัพย์ที่เรียกว่าได้ยากก็ได้หมดแล้วสามอย่างนั้นกลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ พระสัทธรรมคำสอนก็ได้ฟังแล้ว กัลยาณมิตรมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชี้แนะแล้ว มันก็เหลือแต่ พวกเราเองเท่านั้นแน่ สติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรมุ่งมั่น แน่วแน่ มีหิริโอตตัปปะละอายแก่ใจเกรงกลัวต่อบาป แล้วก็มีขันติอดทนอดกลั้นข่มใจระงับยับยั้งใจไม่ให้ไหลไปตามกิเลส ท่านก็จะ สมความมุ่งมั่นปรารถนาได้ ด้วยกันทั้งหมดเรียกว่าเมื่อเกิดมาแล้วไฟเทียน ทุกจุดมาแล้ว แสงสว่างแห่งไฟเทียนก็ทำประโยชน์ตนให้แก่ประโยชน์ตนพาตนให้พ้นทุกข์และประโยชน์ท่านด้วยประโยชน์ผู้อื่นด้วยเป็นเมตตาอัปปมัญญา สายทอดธรรมจากจิตหนึ่งสู่จิตหนึ่งคือพุทธะเป็นจิตเดียวกันไม่ได้จิตใครจิตมันเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เดียวกันเป็นจักรวาลเดิมเดียวกันเป็นธาตุรู้คู่จักรวาล ที่ไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ ไม่มีดวงจิตดวงใจกลายไปเป็นความว่างเป็นธาตุรู้คู่ความว่าง ในความว่างธรรมชาติเดียวกันหมดสิ้น เนี่ยเรียกว่าประเสริฐสูงสุดแล้ว